และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับ Anime Reborn นั่นเองครับผมอันดับแรกขอรับ gem ก่อนเลย พีดีดีคุณดูยินดีต้อนรับสู่ Anime Reborn โปรดเลือกตัวละครซะได้เลยครับผมเหมือนจะให้เราเลือกตัวละครสินะงั้นจัดไปครับผม starter ทั้ง3ขอเดาว่านาโตะลูฟี่และก็อิจิโกะแน่นอนใช่ไหม แล้วกูเดาถูกแล้วเราเดาถูกด้วยตัวละครผมว่าเอาเป็นนาโตะกันแล้วกันนะครับผมมาเรียบร้อยเพราะว่ายังไงเราก็ไปทำการสุ่มอยู่ดีนะครับผมคนดูยังก็ไม่เล่นอยู่นะครับผมไปทีนี้นะครับคนดูฮะเรามาดูกันเลยฮะว่าเป็นยังไงสำหรับในส่วนของ map แบบนี้นั่นเองครับผมคนดูฮะ map ยาวจัดเลยคนดูฮะยาวจริงไม่ใช่นะมันหัวคนนะครับผมคนดูฮะอันดับแรกคนดูฮะดูก่อนมีตัวอะไรที่เราพอได้ซื้อบ้างหรือเปล่า เหมือนจะมีพวกจงพวก gem นะครับผมคนดูฮะ โอเคไม่เป็นไรจากน้อยมันต้องมีโค้ดบ้างแหละใช่ไหมล่ะโค้ดอะแต่ขอบอกเลยว่าล็อบบี้ map คือสวยมากคนดูฮะสมแล้วที่หลายคนรอคอยและคาดหวังคนดูฮะนี่ อันนี้ไว้ขายของอ๋อไว้ซื้อของพวกแบบอีโวสินะคล้ายๆกับแวนการ์ดแล้วก็ดีเฟนเดอร์ใช่ไหมคนดูฮะ แต่ที่ใส่โค้ดขอใส่แป๊บ ชืบโอเคเรียบร้อยได้มาทั้งหมด 8,700 gem น่าจะพอให้เราได้สุ่มตัวละครได้อยู่นะครับผมซึ่งก็ดูฮะตอนนี้นั้นผมจะไปลองสุ่มตัวละครด้วยกันนะว่าจะมีตัวดีๆให้แก่เราหรือเปล่าแต่ขอเดาว่าเกลือแน่นอนคุณดูแต่นอกเรื่องก็คือที่บอกดูว่า map ออกแบบมาได้แบบ สวยนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบมากชอบกว่าแวนการ์ดนะคนดูชอบกว่าแวนการ์ดนะครับผม ตรงนี้ไว้ summon ใช่ไหมคนดูฮะ เหมือนว่าตัวจะเป็นยาจิสลับ mythic นะครับผมคนดูฮะแล้วก็มีคิสรุแล้วก็ล็อกลีนะครับผมเป็น legend นั่นเอง บูม่าอยากได้บูม่าว่ะคนดูฮะ จะได้แบบตัวทำเงินเนาะมาอันดับแรก500ก่อนเลยกันแล้วกันนะผมจะได้มีตัวเล่นเนาะอุ้ยโอ้โหหน้าสุ่มโคตรอลังการโคตรเด้งอึ๊บ อึ๊บโอเคแต่ก็ต้องดูเอฟเฟกต์ของเราใช่ไหมเพราะว่าแบบนี้มันเอฟเฟกต์ถ้าสวยก็น่าเล่นอยู่นะครับผมใช่ไหมล่ะตัวเอฟเฟกต์ตอนแบบตอนใช้สีสื่อมานะครับผม epic มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเค อุ้ยบูม่าไปไหนอยากได้บูม่ามาไหม โอ้โหคุณดูฮะเกลือ เกลือ เกลือจากซาสึเกะมา โอ้ยโอเคฮิเอมานะครับผมกับคิรัวโอเคอะ ล็อกลีก็มาถึงดวงดีสุดท้ายใช่ไหมดูฮะ3ตัวหลังดวงดีมากงั้นก็โอเคแหละอยากได้บูม่าขอบูม่าได้ไหมโอ้โหคูลินมาขอบูม่าไว้ไอตัวทำเงินเริ่มเกมตัวทำเงินมาครับผม บูม่าอยู่ไหนบูม่าบีต้ามาโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ mythic ตัวแรกมาโอเคครับผมดูฮะ map นี้ดีก็ดูฮะ map ที่มีการต้อนรับด้วย mythic กว่านี้ดีครับผมก็ดูได้ mythic เฉยเลยโอเคถือว่าดวงดีนะครับผมก็ดูฮะ drop rate 0.25 แต่โทษทีพี่ได้ราคาไม่กี่ gem ครับน้องชายพี่เป็นไงล่ะครับน้องดวงดีหรือเปล่าใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้แบบนี้ดีคนดูฮะให้เต็มร้อยแล้วกูได้ mythic คือเต็มร้อยแล้วคนดูฮะเวนการ์ดกูเกลือเอาละคนดูฮะเดี๋ยวผมจะทำการไปลองเซตนี้ก่อนละกันก็คือ เบจิต้านะครับผมล็อกลีแล้วก็อิทาจินั่นเองครับผมคนดูฮะก็ ซึ่งเรามาดูกันว่าในส่วนของด่านแรกขอเดาว่าดราก้อนบอลเจอฟรีเซอร์หรือเปล่านะครับผมขอเดาไว้อย่างนั้นนะครับผมดูฮะไปอุ้ยอะไรอะ ที่ขี่นะครับคนดูฮะเป็นบูมาขี่เขาบอกมาเร็วนี้ก็หวังว่าจะมาตอนที่แบบว่าเราเล่นนะครับผมดูอะดูสิดราก้อนบอลจริงด้วยแต่ว่าเป็นแบบอุ้ยเป็นแบบภาคจอมมันบูเจอกับจอมปีศาจเดบูล่านะครับผมคนดูฮะซึ่ง น่าสนใจคนดูฮะปกติเราไม่เคยเห็นบอสแบบว่าเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมเขาว่ากันว่าแบบนี้คนดูฮะแบบการันตีภาพสวยเลยคนดู ดูฉากนะครับผมคนดูเห็นไหม เขาการันตีว่าฉากสวยมากคนดูฮะซึ่งเรามาลองในส่วนบีต้าก่อนละกันนะครับคนดูโอเคตัวนี้เป็นตัวแบบ epic นะครับผมคนดูฮะ แต่เอฟเฟกต์ต้องสวยว่ะคนดูผมว่าเพราะว่าคู่แข่ง แนวนี้เยอะมากๆครับผมเปิดเยอะจัดเลยนะครับผมฮะส่วนตัวละฉากคือโอเคเลยนะครับผมมันมี passive เหมือนกับแวนการ์ดป่ะคนดูฮะ มันมีป่ะวะคนดู โอเค อุ้ย สวยคนดูใช้ได้ damage เริ่มต้นคือ31นะครับคนดูฮะตีทุก6วินะครับผมฮะ 6.4 เนาะระยะ17ไม่รู้เยอะหรือเปล่าแต่ว่า skill คือเท่มากครับผมคนดูฮะไม่รู้ว่ามีกี่ฟอร์มสำหรับ skill เนาะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเราได้ลองดู mythic ด้วยนะเพราะว่าเราก็มี mythic เหมือนกันนะครับผมอยากรู้ว่าเอฟเฟกต์ mythic มันจะสวยหรือเปล่านั่นเอง โอเค ตัวนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ auto ได้ให้มันอัพเองอัตโนมัติหรอคนดู อัพเองอัตโนมัติด้วยโอ้ <laughs> สำหรับพวกขี้เกียจเล่นนะคนดูฮะเปิดอัพเองได้เลยนะครับผม นี่ อุ้ยเจ๋งเจ๋งตอนแบบโจมตีคนดูเห็นไหมโจมตีปุ๊บมันมีแบบ damage ขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับผมคนดู แบบขึ้นมาแบบเจ๋งอะและตัวต่อมาของเราคนดูฮะก็คือล็อกลีนั่นเองครับผมคนดูฮะ damage 67แรงมากครับผมดูซิคือท่าอะไรนะคนดูฮะ ผมก็จำไม่ได้ล็อกลีมีท่าอะไรบ้างรู้จักแค่สลาตันโคโนฮะใช่ไหมท่านี้ไหม นี่ สลาตันโคโนฮะหรือเปล่าใช่ไหม ว่า แต่ตีไวนะครับผมดูฮะตีไวแบกก็เลยนะสลับ ล็อกลีนะครับผมงับไปเลยเบจิต้านะครับผมฮะเป็นเวล3แล้ว damage ก็เป็นหลักร้อยอุ้ย ลูโคล่ากันอย่าบอกนะขอเดาเลยว่า Final Flash ใช่ไหมเขาดูฮะ Final Flash หรือเปล่าไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอเคสวยอัพตันแล้วคนดูฮะตอนนี้สำหรับเบจิต้านะครับผมฮะมีการเปลี่ยนฟอร์มการตีแน่นอน เงาว่ะอ่ะ Final Flash จริงด้วยว่ะหน้าคนดูฮะเป็นท่า Final Flash ของเบต้านะครับผมว่าเป็นท่าที่โหดมากแต่ว่าฆ่าใครไม่ค่อยตาย damage ก็160กว่านะครับผมคนดูถือว่ายิงแบบ AOE ด้วยนะครับผมเก่งเลยแหละง่ายๆอ่ะคิดว่าล็อกลีน่าจะมีท่าใหม่ด้วยไหมคนดูฮะซึ่งพอเห็นบอสเป็นจอมมันเดบูล่านี่คิดถึง ภาคล่าสุดเลยคนดูฮะน้องๆดูกันหรือยังครับผมสำหรับดราก้อนบอล ไดมานะคนดูฮะเป็นภาคใหม่คนดูฮะซึ่ง เป็นแบบที่แบบโงกุลนั้นไปโลกปีศาจที่เดบูล่าเคยปกครองอะไรเงี้ยคนดูฮะบอกเลยมันมากท่าอะไรเนี่ยคนดูฮะลีเพอร์ริเคนเหรอคนดูฮะผมก็จำไม่ได้ว่าล็อกลีมันมีท่าอะไรบ้างอาจจะเรียกไม่ถูกแต่ขอลองดู เงาว่าหมุนเตะตีนะครับผมหมุนตีประมาณนั้นเลยนะครับผมคนดูฮะ ที่ผมไม่รู้ว่าชื่อท่าอะไรผมก็จำไม่ได้ว่ะคนดู อ่ะลองดูก็คือแบบหมุนไปแบบเท้าไฟอะไรเงี้ย เพื่อโจมตีนะครับผมประมาณนั้นนั่นนั่นนั่นเป็นไงน้องเป็นไงน้อง skill เท่นะครับผมไงน้องโอ้โหดูว่ะน้อง สวยก็ดูแบบนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมท่าต่อมา Leaf Cyclone คุณดูฮะท่าเยอะจัง damage ก็หลัก200นะครับผมก็ดูฮะ แม่เดี๋ยวรออัพก่อนละกันแต่ตอนนี้ wave 14แล้วนะครับผมตอนนี้จอมมันเนบูล่ามาแล้วนะครับผมฮะชายผู้แข็งแกร่งนะครับผมในภาคไดมาบอกว่าตัวนี้มันแข็งแกร่งมากเพราะว่าเป็นราชานะครับผมแต่ไม่รู้ว่าทำไมภาคเซตมันกระจอกงอกง่อยเหลือเกินนะครับผมก็ดูฮะแต่ปัจจุบันก็คือเป็นนางฟ้าในสวรรค์ไปแล้วนะครับผมก็ดูโอเคขออนุญาตรอโอ้โหเงินไม่พอก็ดูฮะ เงินไม่พอมาได้แล้วโอเค ดูสิท่าการโจมตีนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย สดจริงก็ดูเจ๋งจริง อุ้ย โอ้โหก็ดูฮะขนาดตัว epic นะครับผมฮะถ้าเกิดเป็น mythic จะขนาดไหนไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าล็อกลี ล็อกลีไหวเปล่าเอาล่ะดีนะมีเงินเหลือเกือบไม่รอดนะคนดูฮะ เกือบไม่รอดแต่ก็ชนะมาได้แน่นอน แม่สวยจริงคนดูฮะคิดถึงดราก้อนบอลเลย แบบโอ้โหแบบน็อตโทเจียจะจัดเลยนะครับผม โอเคชนะเรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสเล่นอิทาจิเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะและต่อมาคนดูฮะฮิเอกับ คิรัวละกันนะครับผมคนดูฮิเอผมก็จำท่าไม่ค่อยได้ดวงตาปีศาจนะวะคุณดูก็ลืมหมดแล้วนะมันแบบไม่ได้ดูนานนะครับผมอีกอย่างคือเรื่องมันเก่าด้วยตอนนี้รับ index แล้วกันดูเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราสุ่มได้มาเยอะเลยนะครับผมดูเมื่อกี้เนาะ มาอุ้ยเรารางวัลโคตรเยอะเหมือนบอกว่าต่อมาคือเบจิต้าร่างมารนะครับผมดูฮะ ค่อนข้างน่าสนใจก็ถือว่าอิงภาคจอมันบูเลยใช่สลับในส่วนของ stage แรกนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมก็ดูว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยคิรัวน่าจะแบกได้เหมือนของแวนการ์ดมาที่เตียบตีไวๆอ่ะคนดูฮะตีไวต้นเกมอะไรเงี้ยคิดว่าใช่อย่างนั้นนะครับผมและคิรัวตีทุก 2.9 วิถือว่าไวมากนะครับผมก็ดูฮะก็ไวเลยแหละมา ดูหน่อยสิ โอ้ย ถ้าแบบพุ่งเข้าไปแบบสายฟ้านะครับผมคนดูฮะก็คิรัวก็ใช้พลังสายฟ้าเนาะคนดูฮะประมาณนั้นนะครับผม นะแต่ว่ามันตันด้วยคนดูเหมือนติดตันด้วยนะครับผมแต่ว่า damage มันน้อยจัง ไหวหรือเปล่าคิรัวไหวหรือเปล่าเราควรเรียกตัวเพิ่มไหมไอพี่เอช่วย โอเคสวยเลยพี่เอพี่เอเลยซึ่งใครเกิดทันหรือเปล่า เรื่องคนเก่งพระประธานนะครับผมก็ดูฮะ ไม่น่าจะมีใครเกิดทันหรอกผมว่ามันเก่ามากๆผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันคนดูตอนผมดูอะผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับผม อึ๊บ แต่ว่ามันมีภาพใน Netflix แบบคนแสดงอยู่นะสำหรับใครที่สนใจก็ไปดูกันได้นะครับฮะ ก็สนุกดีอ่ะ เด็ดใช้ซอสเด็ดเหรอคนดูลองดูนะครับผมท่าอะไรวะเงาลาอัพเลย damage น้อยเหลือเกินคนดูฮะ damage ไม่ถึง100เลยคนดูเวล4เลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรคนดูว่ามันด่านแรกๆเนาะ มาสิแรกๆนะครับผมอ๋อพุ่งเข้าไปฟันนะครับผมฮะ จะมีแบบเปิดดวงตาปีศาจไหมเฮีย มีเปิดดวงตาปีศาจอะสวยเลยครับผมและต่อมาเรามาดูคิริโอหน่อยละกันนะครับผมก็ดูฮะมามีท่าไม่คิรัววู้ท่าใหม่มาเป็น Thunderbolt นะครับผม ไฮบริดก็คือตีแอร์กับตีแบบนั้นได้เลยใช่ไหมคุณดูฮะเหมือนตีทั้งแอร์อ่ะโอเคคุณดูฮะเป็นการแบบว่ากระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ โยนสายฟ้าลงมานะครับผมคุณดู skill ก็เท่ดีออกแบบมาเท่เลยนะครับคุณดูแบบนี้ก็อย่างว่าเลยคุณดูฮะ map ใหม่มาเราก็ต้องพยายามให้ดีกว่า map เก่าเพราะว่าการแข่งขันแบบ Toilet Tower Defense ใน Roblox มันสูงมากๆนะครับผมคุณดูฮะเอาล่ะคุณดูฮะลืมเลย mythic ของเราคุณดูลืมเลยมา ใช้คาถาไฟนะครับผมคุณดูฮะแม่สำหรับอิทาจิของเราพี่ชายที่แสนดีครับผมฮะเป็น mythic แทบทุกเกมนะครับผมตัวนี้ mythic แทบทุกเกมเลยนะครับผม เหมือนไม่รู้คิดอะไรไม่ออกก็แบบเอาอิทาจิเป็น mythic นะครับผมเกือบทุก map อะอุ้ยเอามาทีละสื่อคุณดูฮะเวล1ก็แบบเกือบ200แล้วคุณดูฮะพออัพปุ๊บ240คุณดูฮะแน่นอนคุณดูฮะเทวีสุริยาครับผมคุณดูดูอ่ะคุณดูฮะเทวีสุริยานะครับผมเอามาทีละสื่องานดูอีกรอบนะครับผมคุณดูฮะ เอามาทีละสื่อใช้เลยนั่นละโอเคเผาไหม้นะครับผมพร้อมกับคิรัวก็ stun ด้วยนะครับผมคุณดูฮะที่สำคัญเห็นในวงแหวนด้วยคุณดูฮะเห็นไหมกระจกเงาบุผานะผมทำดีเขาดูทำดีมากต่อมาก็คือเบจิต้ามาแล้วนะผมเบจิต้าร่างมารเนาะเพราะว่าอยากสู้กับซุนโกคูก็เลยแบบยอมโดนแบบว่าควบคุมใช่ไหมแต่เสียดายครับคุณดูฮะไม่มีเงินอัพแล้วครับผมอยากอัพให้แบบดูท่าอื่นบ้างแต่ว่าไม่มีตัวทำเงินครับผมคุณดูฮะ mythic ของเราไม่มีตัวทำเงินนะผมได้แค่นี้เลยน้องขอ mythic เอ้ยไม่ใช่ขอบูมาขอบูมาอยากแล้วทำเงินขอบูมาอ๋อไม่มาเซสื่อมาแทนโอ้โห ยูซึเกะมาแม่บูมาตัวทำเงินหายากจัง โอ้โหไม่ก็เสสื่อมาโอ้โหลูเคียมา mythic ไม่ใช่ legend มาหมดเลยแต่ อยากได้แค่บูมาเขาดูว่าบูมามันแค่ระดับ epic เองเขาดูแต่ได้ยากมากนะบูมาขอได้ไหม ขอได้ไหม มาทีบูมาไม่มา ไม่มาครับผมไม่มาครับโอเค เกลือ โอเคมาแล้วคุณดูฮะบูมาสวยเลย เรียบร้อยคุณดูฮะทีนี้เราไปลองกันเลยครับผมคนดูสลับในส่วนของตัวทำเงินและก็ mythic นะครับผมและซื้อบอกก็คือบูอ้วนนั่นเองครับผมคุณดูฮะไป ไปลุยกันเลยครับผมอันดับแรกคุณดูฮะบูมาทำเงินก่อนเลยโอ้โหคุณดูประกอบฐานขึ้นมาขนาดประกอบยังสวยอ่ะส่วนตัวแรกคุณดูฮะถึงแม้ว่า map แนวนี้จะซ้ำเยอะแต่ว่า map นี้ก็เข้าโอเคนะคุณดูฮะเอฟเฟกต์อะไรทำสวยเลยนะครับผมอ่ะเหมือนจะ ต้องรอเงินนะครับผมคุณดูเพราะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคุณดู ต้องรอเงินก่อนนะครับผมเพื่อเรียก ยูสึเกะนะครับผมก็ดูไม่มีตังค์ ขอเงินด่วนๆเลยเงินโอเคได้แล้วครับผมก็ดูฮะยูสึเกะมา นั่นแหละโอเคสวยเป็นกระสุนวิญญาณนะครับผมก็ดูสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมถ้ายิงคือแบบทำมือเป็นลูกปืนแบบเบียวแล้วก็ยิงออกไปนะครับผม ทีนี้ก็ขออนุญาต เรียกยูสึด้วยละกันนะครับผมมันจะได้แบบว่าช่วยด้วยเพราะว่า ไม่รู้ไหวหรือเปล่าตรงนั้นนะครับผมไหวไหมไหวอยู่ไหม ไหวแหละ ไหวแหละ ตอนนี้ตั้ง3ตัวแล้วคนดูโอเคถ้าใหม่มาเป็นเวล4นะครับคนดูฮะก็260อัพนี่เพิ่มแล้วกันนะครับผมฮะต้องฟาร์มเงินไวๆคนดูเพื่อที่จะ งาบ mythic เนาะ กระสุนใหญ่นะครับคนดูครับเป็นกระสุนวิญญาณแบบใหญ่นั่นเองครับผมโอเค ประมาณนั้นนะครับคนดูฮะก็อลังการงานสร้างดีนะครับผม ฟาร์มเงินไป ฟาร์มเงินไปมาไหวไหมไม่ไหวเลยได้อิทาจิช่วย โอเคต้องอย่างนั้นนะครับผมคนดูฮะ mythic แบกได้เลยนะคนดูเริ่มต้นมา damage ก็แบบ200นะคนดูฮะเป็นหลักร้อยนะซูซาโน่ก็คือแบบผู้บรรลุเนเวทก็สามารถเรียกซูซาโน่ได้ครับผมก็คือซูซาโน่โอนั่นเองครับผมคนดูอ่ะตอนนี้จอมมารบูอ้วนมาแล้วนะครับผมอัพเลยละกันนะครับผมเงินพอว่าคนดูฮะเงินพออัพไหม นี่ครับผมเรียกออกมาตีคนดูฮะเป็นหัวกะโหลกนะครับผมฮะส่วนตัวแล้วผมชอบของ คาคาชิสุดแล้วคนดูฮะถ้าเกิดอาจจะกูซาซึนาโอะนะครับผมก็ดูใช่ไหมของคาชิบอกว่าเท่สุดนะครับผมคือเท่แหละเห็นฉากแรกคือพี่เท่เกินอะไรอย่างงี้นะครับผมเสียดายเงินให้พออัพเพิ่มแล้วคนดูฮะ เงินให้พออัพเพิ่มแล้วนะครับผมไม่เป็นไรเนาะก็3ท่านะครับมาดูแบบว่า ผ่านกันแล้วกันนะครับผมก็ดูเรียบร้อยชนะนะครับผมก็ดูฮะอ่ะ ประมาณนี้ครับผมเอาละครับผมเป็นกันบ้างสำหรับ map Anime Reborn ครับผมก็ดูฮะก็ส่วนตัวแล้วก็คือชอบเลยมันเลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับที่นี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้วฮะบาย